ผู้บริหารในสังกัดมีจำนวน 10 ท่านนะคะ จากโรงเรียนบ้านตาสออนุบาลปราสาทบ้านพลวงบ้าน สีพง บ้านปราสาทโรงเรียนปราสาทโรงเรียนบ้านคลองงโรงเรียนบ้านพนม โรงเรียนบ้านยางและโรงเรียนบ้านสีโพจำนวนบุคลากร 252 คน คทากรในวันนี้นะคะ1นางสาวนัทนิชาชัยคิรินครูโรงเรียนบ้านพนมนางสาวเจนจิราเพชรธารวัฒน์ครูโรงเรียนปราสาท นางสาววรติการเทพชัยครูโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร นางสาวมินตราอาจหารยิ่งครูโรงเรียนบ้านยาง นางสาววราพรทรงกลดครูโรงเรียนบ้านตาสอกค่ะ สำหรับผู้ถือป้ายนะคะนางสาวนิตยามาลัย นายพรเทพมะลิวันผู้ถือธงนายสมภพผ่องราศีผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางหทัยรัตน์ตรองจิตนางสาวทิตยาพรหมาผู้ถือพานพุ่ม นายราชนกรำภูนางสาวกนกนาถ สุชาติสุนทรค่ะ
ครับกำลังผ่านขบวนหน้าท่านประธานไปนะครับนี่คือทีมแรกครับปราสาทหนึ่ง เสื้อประจำทีมก็คือสีแดง สุดยอดมากรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพี่เต๋าลูกศิษย์ของพระครูพิพิธวรการหลวงปู่ปึกนะครับ หลวงปู่ได้เมตตาปลุกเสกน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาให้กับพวกเราชาวครูอำเภอปราสาทรับเครือข่ายการจัดการศึกษาปราสาทสอง
ประทัดบุ
ประทัดบุเทิงไพร
เพลิงไทยค่ะโดยท่านประธานเครือข่ายนายสุธีศรีกระดังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงโรงเรียนในสังกัดมี8โรงเรียนนะคะมีโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงโรงเรียนรัฐประชาสามัคคีโรงเรียนบ้านโพกองโรงเรียนบ้านพนม โรงเรียนไพลศึกษาคารโรงเรียนบ้านโคกเพชรเทพประชารัฐบำรุง โรงเรียนบ้านสองสะโตมโรงเรียนเจริญราชวิทยา โรงเรียนโสตศึกษา
จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
กำลังผ่านหน้า
จำนวน บุคลากรจำนวน200คนนะคะคทากร ผ่านไปแล้วนะคะนายชลการนำสว่างนางสาวฉัตรวิไลแน่นหนานางสาววรยาสมดำผู้ถือป้ายนางสาวธัญลักษณ์ศักดิ์อุดมนางสาวรุ่งฤดีเปรียบดีสุด ค่ะและตามมาที่เครือข่ายการจัดการศึกษาปราสาทสามทุ่งมนสมุทร
ยินดีต้อนรับขบวนนักกีฬาปราสาทสามทุ่งมนสมุทรนะครับสีน้ำเงิน